โอ้แต่ไม่เอาไม่เอางานเยอะแยะไปหมดเลยบันทึกการประชุมก็ยังไม่ทำแต่ผู้เวรก็ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่เสร็จอ่ะนะไม่เอาอ่ะ รอสุขภาพดีแต่สุขภาพแต่เรารู้แต่เราทำไม่ได้งานเราเยอะมากเลยเราหาเวลาไม่ถูกอ่ะ แค่นี้แค่นี้นะโอ้ ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าน้องๆได้เรียน Time Management การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพมาพบกับพี่นะคะเร็วๆนี้ค่ะ
ตายแล้ว พรุ่งนี้ต้องส่งงาน เอ๊ะ สั่งงานใครไปแล้วล่ะ ตาย ไม่ได้ตามงานเลย ตาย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  น้องทำงานไว้ไหมเนี่ย ถ้าน้องๆเจอปัญหาแบบนี้นะคะ มอบหมายงานไปแล้ว สอนงานไปแล้ว แล้วไม่ได้ตามงาน แล้วสุดท้ายเนี่ย deadline กำลังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา มาเจอกับพี่ป้อมนะคะ พี่ป้อมมีเทคนิคที่จะบอกว่าเราจะสอนงานน้องยังไง จะมีวิธีการติดตามน้องยังไง ในหลักสูตร Coaching and Monitoring ค่ะ เจอกันนะคะ
วันนี้องค์กรของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากมาย แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเข้ามาสู่ในชีวิตการทำงานของพวกเรา ท่านทั้งหลายที่ ได้ชมอยู่ในขณะนี้คือท่านที่เราเลือกแล้วว่าท่านเป็นคนที่มีความสามารถ สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราได้ลองพิจารณาดูก็คือว่าวันนี้วิธีคิดของเราเนี่ยสอดคล้องกับองค์กรไหม ผมพยายามจะทำในสิ่งที่เราเรียกว่าเชื่อมความฝันของ พนักงานทุกคน Successor ทุกๆคน แล้วก็ให้มันเชื่อมกับความฝันขององค์กรให้ได้ ความสำคัญเรื่องนี้มันจะทำให้วิธีคิดของเรานั้น และการใช้ชีวิตที่จะไปสู่การที่จะเป็น Management หรือจะเป็น Successor ในอนาคต จะทำงานได้อย่างมีความสุข มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีการเจริญเติบโตและพัฒนาต่อไปได้ สิ่งที่พวกเราจะได้รับหลังจากการอบรมในคอร์สนี้ก็คือ วิธีคิดของพวกเราจะค่อยๆเปลี่ยนไป เราจะเริ่มเห็นภาพขององค์กรที่ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของPerformance Management System นะคะซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะต้องเรียนรู้และพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินผลในองค์กรนะคะซึ่งพนักงานทุกคนในองค์กรเนี่ยตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปจนถึงหัวหน้านะคะจะต้องเป็นทั้งผู้ประเมินและผู้ถูกประเมินนะคะคราวนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราอาจจะอยู่ในฐานะของผู้ถูกประเมินแต่ต่อไปเนี่ยเราจะอยู่ในฐานะของเป็นทั้งผู้ประเมินและผู้ถูกประเมินด้วยก็คงต้องมา เรียนรู้แล้วก็ฝึกไปด้วยกันนะคะว่าเราจะทำหน้าที่ใน2บทบาทเนี้ยได้ดีแค่ไหนค่ะขอบคุณค่ะ